เอิ่มพอดีว่าคลิปนี้มีไฮไลท์นะครับ ก็ intro มาเลยดีกว่า ไป สวัสดีจ้าทุกคน ฉันฉันคือนาจ้า อ่า สวัสดี อ่าก็ไม่ใช่นะครับ สวัสดีครับผมโมชินะครับวันนี้ก็มาสุ่มผลปีศาจนะเออทุกคน อันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างมาเล่นเกม Roblox กันบ้างนะเออ พอดีว่าช่วงนี้ก็เล่นเกม Roblox นะครับ แล้วก็เล่นแบบ Blox Fruits นะ อ่า แล้วก็อันนี้หาผลแสงอยู่นะ ตอนนี้ผมใช้ผลไฟนะ คือคลิปนี้ผมจะมาสุ่มผลปีศาจแล้วก็มาแจกเลยนะครับ คือ <laughs> ผลปีศาจอันไหนถ้าไม่ถูกใจผมผมก็แจกนะ เป้าหมายวันนี้คือหาผลแสงนะครับ เออ หาผลแสงเพราะว่ามันบินไวนะมันเหมาะการฟาร์มเพราะตอนนี้เลเวลผมแค่สองร้อยสิบเอ็ดเองนะ ตอนนี้ผมก็เดี๋ยวจะไปสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เนี่ย อันนี้ต้องรีบสุ่มระวังนิดนึงเพราะว่าคนเขาฆ่าเราตายนะเลือดเรามีแค่สองร้อยกว่าเองนะ คือเลือดน้อยมากอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเสี่ยวผู้เล่น เดี๋ยวรีบสุ่มรีบสุ่มเราต้องรอสองชั่วโมงเลยนะครับ โอเค ผลอะไรอะผล love โอ้โห ทุกคน ได้ผล love อะอันนี้คือคนเวลน้อยนี่ไม่แนะนำเลยนะครับ แล้วก็ คือมันไม่เหมาะกับการฟาร์มอะมันเป็นสายพารามิเซียปะใช่แหละ เดี๋ยวเราไปทิ้งดีกว่าไหม เอาไปทิ้งดีกว่าเนาะ เดี๋ยวหาเผื่อมีคนจะเอาเดี๋ยวเราไปทิ้งด้านบนดีกว่า อันนี้ผมมาแอบตรงพุ่มเพราะว่าการตายนะครับ ถ้าอยู่ด้านนอกนี่คือตายนะ เพราะอยู่ในพุ่มนี่มันบั๊กมันคนมันตีไม่เข้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราทิ้งไว้ตรงนี้ดีกว่า ใครจะเอาก็เอานะครับ เราไม่ใช้นะ โอเค อันนี้ ผมจะทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผลดีนี่ผมก็จะไปไล่แจกนะ แบบผลควันเงี้ย หรือว่าผลอะไรที่มันตีไม่เข้านะ มาเรารออีกสองชั่วโมงนะ เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงมาเจอกันนะครับ ไป
Two hours later.
โอเค ครบสองชั่วโมงแล้วเมื่อกี้มีคนตีกันนะผมไปแอบในพุ่มเมื่อกี้มาเดี๋ยวรีบสุ่มแป๊บ โอเค มาห้าหมื่นหกสุ่มเลย โอ้โห ผลระเบิด อันนี้ก็ไม่ดีอีกแล้ว โอ้โห เกลืออีกแล้วครับทุกคน อือหือ เออ เดี๋ยวมีผมจะมีช่วงกิจกรรมแจกผลปีศาจนะ ผมฟาร์มเวลได้เยอะกว่านี้ เอ้ย มีคนใช้ผลพิษอะผลใหม่ปะแต่เราพิมพ์หาดีว่ามีใครอยากได้เปล่า อันนี้ก็ดีอยู่นะครับ ถ้าใครจะฟาร์มนะ มันก็ดีอยู่นะมันเป็น โอเค ได้ผลระเบิดนะ เอา ใครเขาตีกันนะเนี่ย ไป เดี๋ยวเราทิ้งไว้ตรงนี้ดีกว่า เผื่อมีใครมาเอานะ เอ้ยใจเย็นสิอย่าเพิ่งตีกัน โหผลพิษมันเป็น มาสุ่มรอบที่สามนะโหคืออื้อหือรอสองชั่วโมงอีกแล้วอันนี้มีคนตีกันอีกแล้วเลือดผมลดไปนิดนึงนะเนี่ย ใจเย็นนะพวกนาย ยังไม่กล้าส่งอ่ะเดี๋ยวไม่มีคนตีโอเคโอเค คนไปนะครับเดี๋ยวเราส่งกันเลยดีกว่า โอเคใช้เงินห้าหมื่นหกนะ โอเคเงินหายไปแล้วผลอะไรอ่ะ ผลดอ ผล <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีผมยีทะลึ่งผลประตูนะครับมันเป็นผลประตูอ่ะ อันนี้ ใช้ สำหรับคนที่เป็นสาย support นะแบบเล่นกับเพื่อน คือมันไปไหนมาไหนได้สบายนะครับแต่มันไม่แนะนำนะใครที่จะแบบฟาร์มเนี่ย แบบเลเวลแรกๆนี่ <coughs> คือมันไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาทิ้งกันดีกว่านะ โอ้โหสีเขียวอีเลยแบบอื้อหือเนียนมากเนียนกับพื้นมากดูดิ อ่ะสีมันอ่อนอันนี้คือแบบโอ้โหมองแทบไม่เห็น โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มผลต่อไปกันดีกว่า โอเคผ่านมาสองชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มผลที่สี่กันเลยดีกว่าใช่ไหม ใช่แหละอันนี้สุ่มผลที่สี่นะครับตอนนี้เงินผมเหลือหนึ่งหมื่นหกพันนะเอ้ยหนึ่งแสนหก หนึ่งแสนหกหมื่นเออ อืมเล่นพันโอ้ยเดี๋ยวนายใจเย็นดิ มีคนมาตีกันนะครับดีนั้นเขาน่าจะไม่ได้อัพผลปีศาจนะโอ้โห ทำให้ผมน่าจะตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น คนไฟอะเราก็นาจาเอ้ยอ่ะ เอออืม หืม เนี่ยทุกคน ถ้าผมได้ผมผลแสงแล้วมีคนตีผมตายเนี่ยคือแบบหืม ร้องไห้อะ ใจเย็นใจเย็นจะเพิ่งตีกัน โอเคนะอืมปล่อยไฟใส่แม่ง อ่ะตีเราไม่เข้าแล้วสิ อืม บอลไฟ โอเคเดี๋ยวเรา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสงบก่อนเดี๋ยวเราค่อยส่งผลปีศาจนะ เฮ้ยพวกนายจะตีกันอีกนานไหมเนี่ย ไม่ตีกันแล้วใช่ไหมเฮ้ย เสียว โอเค ไป หนึ่ง สองสามเฮ้ยผลอะไรอะแมกมาเฮ้ยผลแมกมา เฮ้ย เฮ้ยคือดีดีดี อันนี้ผลนี้บินได้นะครับเออผลแมกมา นี่ดีผลที่ผมใช้นะแต่มันไม่ใช่ผลแสงอะ เดี๋ยวเฮ้ยผลนี้น้องผมอยากได้นะเดี๋ยวผมจะเอาให้น้องผมแล้วกันนะ เดี๋ยวเราตัดไปผลที่ห้าเลยดีกว่าเนาะ มาตอนนี้ผลสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรารีบสุ่มกันดีกว่าเดี๋ยวมีคนมาตีกันอีกเนาะ ผลสุดท้ายหมดผลที่ห้านะครับ โอเค สุ่มคุยคุย โอเคห้าหมื่นหก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผลเวนอมผลอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้มีคนทิ้งผลขวัญไว้ตรงนี้เลยเก็บมาก่อนเผื่อมีคนอยากได้ เก็บมาสิ โอเค โอ้ย เฮ้ย อื้อหือผลไม้นอกมันคือผลอะไรอ่ะ เฮ้ย มีลำแสงด้วยโคตรสวยอ่ะ เฮ้ย มันต้องเป็นผลดีแน่ๆทุกคน ผลไม้นอกมันคือผลอะไรอ่ะ อื้อหือ เดี๋ยวผมหา search หา Google แป๊บ อ๋อ ทุกคนมันเป็นผลพิษ เอ้ย เป็นผลพิษอ่ะ ดีนะ ดีนะ อันนี้ผมไม่ได้ดูรีวิวจนจบไม่รู้มันตีเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองกินกันเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ย กินไม่ได้ ตอนนี้เรามีผลปีศาจอยู่ เดี๋ยวเราต้องไปรีนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปช่วงที่จะไปรีผลปีศาจกันดีกว่าเนาะ ไป มาตอนนี้ผมก็จะถึงคุกแล้วนะ ตรงนี้มันมีคนที่คอยรีผลปีศาจให้เรานะ ใช้เงินห้าหมื่นนะครับ ตอนนี้มีสี่หมื่นแปดพันนะ อันนี้ไม่เป็นไร เพราะเราไปเก็บกล่องได้นะครับ อื้อหือ บินมาแล้วตอนนี้ คือที่จริงผมอยากได้ผลแสงเพราะว่ามันบินไวนะ เออ มันฟาร์มได้ไวอะ ฟาร์มง่าย โอเค มีกล่องตรงนี้ ถึงเลยปะ เอ้ย ยังไม่ถึง อีกนิด ไปอีกกล่องนึง พุ่ง แดด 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 โอเค ไป เดี๋ยวเราไปหาคนที่รีผลปีศาจกันดีกว่า แล้วเราจะกินเลยนะครับ ไม่ได้ผลแสงไม่เป็นไร เราได้ผลใหม่นะทุกคน อันนี้เหมือนเพิ่งจะเข้ามานะครับ ดีดีดี เออ เดี๋ยวถ้ามีแบบผมฟาร์มเวลฟาร์มของแล้วมีเงินสักพักเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ เอ่อ คลิปแจกอีกนะครับ เดี๋ยวจะทำแจกเนาะ เดี๋ยวจะบอกช่วงเวลานะครับ ว่าจะแจกตอนไหนนะครับ โอเค มา รีผลปีศาจ โอเค กินเลย นี่ไง โหเป็นผลมังกร ผลพิษ เออ พิษโอหน้ามังกร โคตรเท่อะ หืม เหมือนเป็นผลของผู้คุมคุกด้วยปะ หืม เท่มาก เท่ ป่ะ เดี๋ยวเราจบคลิปกันดีกว่า ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะ เพราะจะไม่พลาดคลิปใหม่นะ อันนี้ อื้อหือ มีของขวัญอีก ไป เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ ไว้มาสุ่มใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วนะครับ บาย